ทุกคนวันนี้มีกล่องพัสดุมาแกะให้ดูอีกแล้วนี่เลยตรึง ใหญ่โตมากมันเพิ่งมาถึงวันนี้จะบอกว่าเอฟแบบเป็นห่วงมันตั้งแต่ขอเท้าความก่อนแล้วกันเอฟเป็นห่วงมันตั้งแต่ตอนเอามาส่งแล้วคือขนส่งไม่โทรหาเอฟคือเอฟแบบไม่ได้ปิดบ้านข้างหน้ากะว่าถ้าขนส่งโทรมาจะให้เขาเอาเข้ามาวางในบ้านให้พอช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนก็กลัวฝนมันตกแล้วมันจะเปียกแล้วเขาก็ไม่โทรแล้วไปเช็คอีกทีเห็นหลักฐานว่าเขาวางไว้ตรงแบบรั้วทุกคนแล้วกล่องมันหนักมากเอาวางไว้ตรงรั้วก็กลัวแบบมันตกลงมาพังอ่ะคือแบบเป็นกังวลตั้งแต่มันมาส่งในช่วงตอนบ่ายๆแล้วอ่ะทุกคนแบบรีบกลับมาแล้วแบบโอเคยังแบบฟ้าฝนยังเป็นใจว่ามันไม่ตกแล้วก็มันวางอยู่บนแบบรั้วมันก็ไม่ได้ตกลงมาคือแบบภาวนาสุดๆทุกคนตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่ามันคืออะไรนะทุกคนคือแบบ ใจแบบว่าตุ้มๆต่อมๆมากกลัวมันคือหนึ่งเลยกลัวมันร่วงออกมาร่วงลงมาจาก เขาเรียกอะไรประตูรั้วที่บ้านกับสองเลยคือกลัวฝนตกใส่ คือแบบ ฝนตกยังไม่เท่าไหร่มีกล่องแต่ถ้ามันร่วงมาจากแบบ ประตูบ้านอะคือแบบ จบเลยนะทุกคนคือแบบขนส่งไม่โทรหาเลยแบบ นี่ทุกคนตรึงปิ้ง นี่ ยังอยู่ในบับเบิ้ลทุกคนยังไม่เห็นใช่ไหมมันคืออะไรคือแบบ ตัดสินใจอยู่พักหนึ่งเลยว่าจะเอาไม่เอาเอาไม่เอาไม่เอาสุดท้ายเอาก็ได้ทุกคนคือแบบ อันเนี้ยเอฟตัดสินใจมาเป็นปีแล้วทุกคนไม่ใช่เพิ่งจะมาตัดสินใจแล้วมาเอาคือตัดสินใจนานมากสำหรับตัวนี้นะคือแบบตัดสินใจมาเป็นปีแล้วล่ะแบบเอาไม่เอาเอาไม่เอาสุดท้ายก็แบบ จบจบเถอะ เลิกวอแวร์ ทาดา ริง ตึ้ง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 ตามนี่ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมอ่ะ ชิง ฟริง เตรนนี่ทุกคน PS5 นั่นเองเป็นตัว slim นั่นเองเอฟซื้อเป็นตัว slim คือมันมี PS5 ที่เป็นตัวธรรมดาที่เป็นรุ่นแรกของเขากับตัวที่เป็น slim เอฟซื้อตัว slim มาเพราะว่าหนึ่งเลยมันประหยัดเนื้อที่แล้วสองราคามันห่างกันไม่มากแล้วตอนนี้คือราคามันลงแบบเยอะมากก็เลยซื้อเป็นตัว slim มานะทุกคนอันนี้เอฟซื้อเป็นตัวที่ไม่ได้ใส่แผ่นคือใส่แผ่นไม่ได้ซื้อเป็นแบบตัวดิจิตอลมาคือก่อนซื้อเอฟดูแบบรีวิวเยอะมากแล้วเขาบอกว่าถ้าซื้อเป็นตัวใส่แผ่นมาเราไม่ได้ซื้อแผ่นใส่แล้วก็โหลดเอาซะส่วนใหญ่แล้วคิดว่าเอฟก็ไม่น่าจะสะสมแผ่นหรืออะไรทั้งนั้นน่ะก็เลยแบบโหลดช่วงมันเป็นสมัยนี้มันเป็นแบบโหลดง่ายโหลดสบายอ่ะก็เลยแบบซื้อตัวโหลดแบบโหลดเกมมาเล่นในเครื่องดีกว่าแต่มันก็แล้วแต่คนนะคนอยากสะสมแผ่นเขาก็ซื้อแบบมีตัวใส่แผ่นมีตัวใส่ดิสแต่ถ้าใครแบบไม่ได้ need เรื่องการสะสมแผ่นหรือไม่ได้อยากจะหาพื้นที่ในการเก็บแผ่นใดๆก็ซื้อแบบเอฟก็ได้เป็นตัวแบบไม่มีที่ใส่แผ่นนะทุกคนเอฟซื้อเป็นตัวไม่มีที่ใส่แผ่นมา ตรึงตรึงตรึงแกเลยทุกคนตรึงฟริง unbox unbox ทุกคน ตรึง ด้านในของเขาเขาก็จะมีนี่เป็นตัวแบบ คู่มือมาให้นะทุกคนแล้วก็มีสายมาให้แล้วอันนี้มันเป็นตัวแบบ ไว้เสียบข้างๆอ่ะเครื่องไว้แบบตั้งไว้แบบไม่ใช่ตั้งเดี๋ยวไว้นอนนะทุกคนเพื่อไม่ให้มันโดนพื้นอ่ะแล้วก็เป็นแบบสายต่างๆนานาที่ไว้เสียบอะทุกคน แล้วก็เขาจะมีจอยมาให้หนึ่งจอยนั่นเองนะทุกคนนี่เป็นจอยแบบนี้นี่ คือเขาจะมีมาให้แค่จอยเดียวนะถ้าอยากเล่น2คนก็ต้องไปซื้อจอยเพิ่มเอานะทุกคน นี่ นะจ๊ะ แล้วก็ด้านในฟลึงฟลึง นี่ด้านในเป็นแบบนี้ชิง อาย ทุกคนทุกคนทุกคนคือแบบไม่เคยคิดว่าจะซื้อแบบเกมราคาแพงขนาดนี้มาเล่นอ่ะคือต้องบอกก่อนว่าไอ้แบบใจตอนแรกเลยอ่ะไม่ได้มุ่งที่จะซื้อ PS5 เลยไปดูตัว Nintendo คือรู้สึกว่า Nintendo อ่ะมันถือเล่นได้แล้วก็ต่อออกโทรทัศน์ได้พกไปไหนก็ได้แต่ก็คิดว่าเอ๊ะมีทั้ง iPad มีทั้งโทรศัพท์มีทั้งนู่นนี่ที่จะเล่นเกมแล้วก็ซื้อ Nintendo เลยก็คิดว่าถ้าซื้อ Nintendo มามันไม่ได้พกพาจริงๆหรอกทุกคนก็ตั้งอยู่บ้านนั่นแหละก็เลยแบบ และราคา Nintendo กับตัวที่เป็น PS5 มันไม่ต่างกันมากต้องบอกก่อนว่า PS5 เนี่ยซื้อเป็นมือสองนะแต่เป็นมือสองที่ร้านไว้ใจได้มีประกันเหลือนะทุกคนคือแบบร้อยอะครบกล่องแล้ว 100% แบบเหมือนมือหนึ่งอะแต่ที่ไม่ซื้อมือหนึ่งเอฟรู้สึกว่าราคามือหนึ่งกับมือสองมันก็ไม่ต่างกันเยอะแหละแต่ถ้าคนคิดว่าถ้ามือหนึ่งกับมือสองไม่ต่างกันเยอะทำไมไม่ซื้อมือหนึ่งเอฟรู้สึกว่า เอฟไม่ได้อยากจะได้มือหนึ่งอะเอาง่ายๆไม่ได้อยากได้มือหนึ่งเอฟรู้สึกว่าซื้อมือสองที่ประกันมันมีแล้วมันก็เป็นร้านที่ไว้ใจได้มันก็พอแล้วว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ save เงินได้เป็นหลักพันเหมือนกันระหว่างมือสองกับมือหนึ่งอะทุกคนก็เลยแบบ ลองซื้อมือสองมาเล่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Nintendo มือหนึ่งกับตัว PS5 Slim มือสองราคาต่างกันไม่เยอะเลยราคาต่างกันแบบนิดหน่อยก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็นี่ละเอา PS5 ดีกว่าเล่นเกมได้หลากหลายกว่าภาพดีกว่า ทุกอย่างดีกว่าทุกคนก็ Nintendo กับ PS5 ทุกคนอันนี้เอฟไม่ได้บอกว่าอันไหน แบบมาขิงกับอันไหนนะต้องบอกก่อนว่าเอฟไม่เคยเล่นทั้งคู่ Nintendo เอฟก็ไม่เคยเล่น PS5 เอฟก็ยังไม่เคยเล่นแต่เอฟรู้สึกว่าเราเอาใส่ความชอบดีกว่าคนชอบนินก็ไปเล่นนินคนชอบเพย์ก็มาเล่นเพย์เนาะทุกคนเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ เอาที่ความสะดวกสบายของทุกคนนะ นี่ทราน คริง ทุกคนนี่ทราน เอฟแบบไม่เคยจับตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะที่เป็น PS5 ที่เป็นรุ่นธรรมดานะแต่เขาบอกว่าเปรียบเทียบอันนี้ไปฟังแล้วไปดูมานะเขาเปรียบเทียบเขาบอกว่าตัว PS5 ที่เป็น PS5 ธรรมดามันจะอันใหญ่และหนาเขาเรียกว่าเป็น Play อ้วนส่วนอันเนี้ยเอฟซื้อเป็น PS5 ตัว slim มันก็จะบางๆแล้วก็จะเบากว่านะทุกคนแต่ตัว PS5 slim เขาไม่ได้แถมขาตั้งมาให้ ถ้าอยากได้ขาตั้งต้องไปซื้อเพิ่ม เขามีตัวนี้มาให้เทปบอกอะทุกคนเนี่ย มีตัวอันเนี้ยมาให้เพื่อไว้เสียบที่เป็นร่องเนี่ย แล้วก็ไว้วางนะทุกคน แล้วก็เขาสามารถถอดตรงนี้ได้ทุกคนเนี่ยไอ้กะตรงเนี้ยสามารถถอดเปลี่ยนสีได้ อันนี้ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันเพราะไม่เคยแงะกลัวพังกำลังเห่อของใหม่นะ ก็นี่อย่างที่บอกนะทุกคน อันนี้มันเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะทุกคน เป็นมือสองเครื่องประกันศูนย์ไทยแล้วเขาก็แบบมีที่เสียบมีอะไรมาให้ คือถ้าใครอยากใส่ดิสเพิ่มก็ซื้อตัวที่เป็นที่เสียบดิสมาใส่เพิ่มได้ แต่ถ้าใครไม่ได้อยากจะใส่ดิสก็ใช้เล่นเป็นตัวแบบนี้เลยก็ได้นะทุกคน ก็ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยทดลองยังไม่เคยอะไรเลยนะทุกคน แต่ว่าอันนี้มาเปิดกล่องให้ดูว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ คือคนก็เห่อกันไปเยอะแล้วแหละ แล้วก็มีหลายคลิปหลายวิดีโอแล้วแหละนะทุกคนก็ลองไป search ดูก็ได้ แต่อันนี้คือแบบอยากมาเปิดให้เพื่อนได้ดูว่าเอฟซื้อตัว PS5 slim มา มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มาแกะเห่อให้เพื่อนได้ดูกัน เดี๋ยวไว้ทดลองเล่นเป็นยังไง โอเค ไม่โอเคยังไง เดี๋ยวมาบอกแล้วกันเนาะ คลิปนี้เอาเป็นว่ามาแกะ unbox ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะทุกคน ก็ใครเคยเล่นแล้วมันเป็นยังไงข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง หรือว่ามีอะไร trick แนะนำอะไรก็เม้นต์มาในคอมเมนต์ได้นะทุกคน เอฟจะเข้ามาอ่านแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำตามนะจ๊ะทุกคนก็วันนี้มีให้ดูประมาณนี้ แล้วเข้ามาคุยกันเยอะๆนะทุกคนวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย